สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงการตั้งค่าให้เวลาเราถ่ายภาพแล้วมันไปเก็บไว้ใน micro SD card ทำยังไงในเครื่อง Moto G ยี่สิบ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเออพี่ถ้าจะให้มันเก็บใน micro SD card เออพี่จะต้องเอาซิมสองออก <laughs> ทำไมอ่ะอ๋อพี่ถาดซิมเครื่อง Moto G ยี่สิบ มันใส่ได้แค่สองอันน่ะ คือเราต้องเลือกเอาระหว่างซิมสองกับ micro SD card อ่า ถ้าจะใช้ ถ้าจะใช้เพื่อถ่ายรูปแล้วเก็บลง micro SD card เลย เอออันนี้ อันนี้พี่ยังใช้ซิมเดียว พี่ใช้สองซิมไม่ได้ เครื่องนี้ก็ให้เลือกอย่างนี้ มันไม่ได้เป็น triple slot มันไม่ได้ใส่ได้สามอย่างนะ อ่า อันจะตั้งค่ายังไง อ่า อันนี้คุณก็ต้องใส่ micro SD card ก่อนนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ แล้วเราก็เข้าไปในกล้อง อ่า นี่เข้าไปในกล้องถ่ายภาพของเรา อ่า ในเครื่องเนาะ แล้วเราก็ไปเลือกตรงฟันเฟืองมุมขวาด้านบนเนี่ยนะ มันมีให้เราเข้าไปเลือกนี่ แล้วเราก็ไปแตะตรงพื้นที่ในการจัดเก็บตรงนี้ อ่า เมื่อแตะลงไปแล้วเนี่ย เขาก็จะมีให้เลือก เดี๋ยว อ่า มาปูกันเราหายไปไหน โอเค อ่า ให้เลือก micro SD card อยู่ตรงนี้ อ่า แตะให้เป็นสีเหลืองขึ้นมาแบบนี้ อ่า นะ มันก็จะบอกนี่ เห็นไหม พื้นที่เก็บเป็น micro SD card แล้ว แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากมาย หลังจากนั้นเราถ่ายรูปแล้วมันก็จะเก็บใน micro SD card เลือกไว้ที่โทรศัพท์เธอ <laughs> อันนี้ก็ในเครื่องนี้มันมีที่คือต้องอธิบาย อ่า เครื่องนี้มันมีพื้นที่ของเครื่องเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์เนี่ย ซึ่งมันใหญ่อยู่แล้ว เขาก็เลยมีความรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่จะมีไมมี micro SD card ก็ได้ หรือจะมีก็ตามใจคุณก็เอาแค่ซิมเดียวคุณต้องเลือกเอาอ่ะ เอาง่ายๆ มันก็เลยไม่มี triple slot ให้คุณเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรมากมาย อ่า อันนี้ก็มาฝากกันให้ตั้งค่าอย่างนี้ อ่า แต่ถ้านั่นแหละไม่ได้ใส่มันก็ไม่มี เอาง่ายๆ ถ้าคุณไม่ได้ใส่ micro SD card เวลาแตะในพื้นที่จัดเก็บ มันจะขึ้นแค่คำว่าโทรศัพท์ มันไม่ขึ้นอย่างอื่น มันไม่ขึ้น micro SD card อย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้ โอเคไหมมันให้เลือกได้แค่อย่างเดียว เออ นั่นแหละ เวลาถ้าไม่มีประมาณนี้ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ